ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะครับ เราจะมาทดลองเปิดประตูห้องพักห้องอะไร
โคตรหรูเลยอ่ะ
1 2 3 2 3 1 2 3
เอาไปซื้อหวยแล้วยอย
ทดลองนะครับ เสียบยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ ชักออกมา
หาไฟเจอไหม
เปิดยังไง เปิดตรงไหนบ้างเนี่ย
ไปเสียบการ์ดก่อนดิ
เสียบตรงไหน
อ้าวไม่รู้ว่ากี้เสียบห้องโน้นเสียบไงวะ จะรู้ไหมเนี่ย จะรู้เองไหมเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้เสียบ เปิดทุกอัน เปิดทุกอันเข้ามาครับ เข้ามาเชิญดูห้องน้ำครับ ดูห้องน้ำ
อ่างยากุชิ
ตดจะเก็บเสียงไหมเนี่ย ทำไมห้องนี้เปิดได้ล่ะ
เปิดได้แล้วห้องนู้นก็เปิดได้แล้ว
เอาเหรอ เปิดตรงไหน
หรูมากเลยหรูมากดูดูดู
ดูกันไป อันนี้เตียงชายเดี่ยวแล้วกันนะ หญิงคู่ไปตรงนู้น
สวิงกิ้งไม่ได้นะคะ